เอานะ
ครับสวัสดีครับ ผมพงศธรผิวขำตัวแทนของบริษัทไร่กาแฟของจังหวัดเลย แล้ววันนี้ผมจะมาให้พี่น้องดูหมากกาแฟของไร่ท่านมงคล จังหวัดมุกดาหาร จะให้พี่น้องดูตามนี้ล่ะ แต่ละต้นไม่ใช่น้อยนะ ความดกของหมากกาแฟอะ ไหนว่าภาคอีสานไม่เป็นหมากมุกดาหารปลูกแล้วเป็นแล้ว อยู่ที่นี่ 4,000 ต้นครับ ไร่ของท่านมงคล ต้นนี้ยังไม่สุก แต่ต้นนี้เริ่มสุกแล้วครับ ตามที่ดูอะ หมากมันตามที่ดูนี่แต่ละข้อนี่ประมาณ60 ลูก ตามที่นับดูอะ อย่าเข้าใจว่ามุกดาหารไม่มีกาแฟเด้อ พี่น้องทุกท่าน เจ้าของ สวนกาแฟท่านมงคลดูแลได้ดีมากครับ อันนี้ที่ผมมาดูนี่ผมเป็นผู้เอานำโครงการของบริษัทมาจังหวัดมุกดาหาร เป็นที่นี่เป็นสวนใหญ่ที่สุดของจังหวัดมุกดาหาร แล้วพี่น้องที่ปลูกกาแฟกับผมอยู่เดี๋ยวนี้จังหวัดมุกดาหารประมาณ ถ้าจะประมาณการนี่ประมาณ60 รายที่ปลูกได้ผลดี